พูดถึงบทที่ 1 ครั้งที่ 6 นะคะ แนวโน้มในระบบสารสนเทศ แนวโน้มในระบบสารสนเทศ เป็นการนำระบบสารสนเทศมาประยุกต์ใช้ในทางธุรกิจ ได้แพร่ขยายเป็นวงกว้างจนกระทั่งได้รับการยอมรับภายในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ได้สรุปการเปลี่ยนแปลงในช่วงระยะเวลาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน รวมไปถึงบทบาทของระบบสารสนเทศชนิดต่างๆ ที่ถูกนำมาใช้แต่ละยุคสมัย ซึ่งตลอดระยะเวลา 50 ปีที่ผ่านมา ที่ภาคธุรกิจได้นำระบบสารสนเทศมาใช้งานจนถึงปัจจุบัน ย่อมเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าธุรกิจสมัยใหม่มีความสัมพันธ์กันอย่างแนบแน่นกับระบบสารสนเทศอย่างแยกออกจากกันไม่ได้ เพราะระบบสารสนเทศได้ผนวกเข้ากับ เป็นหนึ่งเดียวกับกิจกรรมธุรกิจไปแล้วนั่นเอง เริ่มต้นในยุค ข้อมูลในปี 1950 ถึงในปี 1960 ที่มีการนำคอมพิวเตอร์มาใช้เพื่อจัดเก็บข้อมูล จัดเรียงข้อมูล และประมวลผลข้อมูล เพื่อแสดงผลลัพธ์ หรือเรียกว่าการประมวลผลข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Data Processing หรือ EDP ซึ่งอาจกล่าวได้ว่า EDP เป็นการนำคอมพิวเตอร์เข้ามาใช้ประมวลผลข้อมูลทางธุรกิจในยุคแรกๆ ก็ว่าได้ สำหรับจุดประสงค์ของระบบ EDP ก็คือการประมวลผลรายการประจำวัน Transaction Processing เช่นการบันทึกข้อมูลทางบัญชี การบันทึกรายการสั่งซื้อวัตถุดิบ การบันทึกการชำระเงิน ที่นำระบบคอมพิวเตอร์มาช่วยคำนวณและประมวลผล เพื่อสร้างความรวดเร็วและถูกต้อง และในปี 1960 เป็นต้นมาได้เกิดแนวคิดของระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการ Management Information System หรือ MIS และด้วย บทบาทใหม่ของ MIS นี้เองที่มุ่งประเด็นในเรื่องการพัฒนาระบบสารสนเทศในทางธุรกิจ เพื่อใช้การจัดการวางแผนและควบคุมการดำเนินงาน รวมถึงการใช้ประโยชน์จากสารสนเทศเพื่อการตัดสินใจ กล่าวคือระบบ MIS ได้มุ่งถึงการนำรายการข้อมูลต่างๆที่จัดเก็บไว้มาจัดทำเป็นรายงานทางสารสนเทศ เพื่อเสนอต่อผู้บริหาร เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อการตัดสินใจในทางธุรกิจได้ จนกระทั่งในปีราว ค.ศ. 1970 ได้เกิดแนวคิดของระบบสนับสนุนการตัดสินใจ Decision Support System หรือ DSS ซึ่งถือเป็นบทบาทใหม่ของระบบสารสนเทศ ที่นำมาใช้เพื่อสนับสนุนการตัดสินใจของผู้บริหารมากขึ้น กล่าวคือระบบ MIS ยังไม่เพียงพอต่อการนำไปใช้เพื่อสนับสนุนการตัดสินใจของผู้บริหาร เนื่องจากรายงานที่ได้จากระบบ MIS มักเป็นรายงาน สารสนเทศที่เน้นข้อมูลจากภายในองค์กรเป็นหลัก ในขณะที่ระบบ DSS นอกจากจะนำข้อมูลภายในองค์กรมาใช้แล้ว ยังนำข้อมูลจากภายนอกมาใช้งานร่วมกัน เพื่อสนับสนุนงานตัดสินใจตามหัวเรื่องต่างๆ ที่ผู้บริหารสามารถป้อนคำถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้า ซึ่งมีตัวแปรต่างๆมากมายเข้ามาเกี่ยวข้อง ทั้งทางปัจจัยภายนอกและภายใน ซึ่งสิ่งเหล่านี้หาไม่ได้ในระบบ MIS ต่อมาในปีค.ศ. 1980 เป็นต้นมา บทบาทใหม่ๆของระบบสารสนเทศได้เกิดขึ้นอย่างมากมาย อันได้แก่ 1 ความเร็วในการประมวลผลของไมโครคอมพิวเตอร์ การมีซอฟต์แวร์สำเร็จรูปให้เลือกใช้งานมากขึ้น และมีเทคโนโลยีสื่อสารข้อมูลผ่านระบบเครือข่าย ทำให้ผู้ใช้สามารถนำคอมพิวเตอร์เชื่อมโยงกับข้อมูลศูนย์กลางผ่านเครือข่ายความเร็วสูง 2 ได้เกิดแนวคิดระบบสารสนเทศสำหรับผู้บริหารระดับสูง Executive Information System EIS เพื่อวิเคราะห์หาโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ ที่นับวันมีความซับซ้อนมากขึ้น โดยผู้บริหารระดับสูงสามารถนำสารสนเทศที่ได้จากระบบ EIS มากำหนดเป็นแผนกลยุทธ์ และใช้ยุทธวิธีในการตัดสินใจถึงอนาคตขององค์กร 3. ความก้าวหน้าของระบบปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI ซึ่งเป็นระบบขั้นสูงด้วยการลอกเลียนความฉลาดของมนุษย์นำมาใช้เพื่อประเมินสถานการณ์การตัดสินใจภายใต้เหตุการณ์หรือสมมติฐานนั้น จนกลายเป็นที่มาระบบต่างๆที่แตกแขนงออกมา เช่นระบบผู้เชี่ยวชาญ Expert System และระบบฐานความรู้ Knowledge Based System รวมถึงหุ่นยนต์ บทบาทใหม่สำคัญของระบบสารสนเทศในช่วงปี 1980 ที่ต่อเนื่องมาจนถึงปี 1990 ได้เกิดแนวคิดระบบสารสนเทศเชิงกลยุทธ์ หรือ SIS Strategic Information System แนวคิดดังกล่าวได้นำเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาผนวกรวมเข้ากับกระบวนการทางธุรกิจ แบบเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จนกระทั่งได้ผลิตภัณฑ์หรือบริการขึ้นมาที่พร้อมส่งมอบแก่ลูกค้า ซึ่งมีส่วนช่วยส่งเสริมให้องค์กรมีความได้เปรียบและความพร้อมที่จะแข่งขันในตลาดโลก ต่อมาในช่วงกลางปีถึงปลายปี 1990 นี้เอง รูปแบบทางการดำเนินธุรกิจได้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน ก่อให้เกิดระบบวางแผนทรัพยากรทางธุรกิจแบบทั่วทั้งองค์กร Enterprise Resource Planning System หรือ ERP ที่องค์กรสามารถนำมาใช้เป็นกลยุทธ์ทางสารสนเทศ เพื่อบริหารงานแบบเบ็ดเสร็จที่ประกอบด้วยการวางแผน การผลิต การขาย การจัดการทรัพยากร การจัดการลูกค้าสัมพันธ์ การควบคุมสินค้าคงคลัง การจัดการด้านการเงิน การบริหารทรัพยากรมนุษย์ และการตลาด ผ่านการใช้ระบบสารสนเทศควบคุม กระบวนการทางธุรกิจแบบทั่วทั้งองค์กร สามารถเชื่อมโยงเพื่อใช้ข้อมูลร่วมกันระหว่างองค์กรหรือทั่วโลก จัดเป็นกลยุทธ์ทางระบบสารสนเทศที่หลายองค์กรหันมาสนใจ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน รวมถึงการชิงความได้เปรียบในทางการตลาด สุดท้ายด้วยอัตราการเติบโตของเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ต อินทราเน็ต เอ็กทราเน็ต และการเชื่อมโยงเครือข่ายระดับสากล ตั้งแต่ช่วงปี ค.ศ. 1990 เป็นต้นมา จนกระทั่งถึงช่วงต้นศตวรรษที่ 21 นี้เอง ก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว ระบบสารสนเทศได้มีบทบาทต่อการขับเคลื่อนทางธุรกิจเป็นอย่างมาก เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตถูกนำมาใช้เป็นโครงสร้างพื้นฐานในการสื่อสารและนำมาประยุกต์ใช้ในทางธุรกิจมากขึ้น มีการพัฒนาระบบสารสนเทศทำงานภายใต้เทคโนโลยีเว็บ จนเป็นที่มาของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์หรืออีคอมเมิร์ซ ดังนั้นระบบสารสนเทศและเทคโนโลยีเว็บในปัจจุบันจึงเป็นทรัพยากรอันสำคัญที่มักถูกนำมาใช้เป็นกลยุทธ์ขององค์กรสมัยใหม่ ต่อมาหัวข้อกระบวนการทางธุรกิจและระบบสารสนเทศ กระบวนการทางธุรกิจ Business Process หมายถึงกลุ่มของกิจกรรมที่ประกอบไปด้วยการไหลเวียนของข้อมูล เป็นได้ทั้งวัตถุดิบสารสนเทศและความรู้ที่ตอบสนองต่อเหตุการณ์ทางธุรกิจ กระบวนการทางธุรกิจจะอ้างอิงแนวทางที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันที่พนักงานต้องร่วมมือร่วมใจกันทำงาน โดยสารสนเทศความรู้จะนำไปใช้เป็นแนวทางการบริหารจัดการ เพื่อให้เกิดการประสานการทำงานอย่างราบรื่น กระบวนการทางธุรกิจที่ถูกนำมาใช้ในแต่ละองค์กร อาจเป็นกระบวนการที่จะนำดำเนินการมาแต่เก่าแต่ก่อน มีความซับซ้อนไม่ทันสมัย และสามารถนำไปปรับปรุงใหม่ได้ตลอดสมควร ได้ตามสมควร ในขณะเดียวกัน องค์กรยุคใหม่ได้นำระบบสารสนเทศมาบริหารจัดการ และควบคุมกระบวนการธุรกิจเหล่านี้ เพื่อให้เกิดมาตรฐานการทำงานที่ดี มีระเบียบ ตรวจสอบได้ง่าย กระบวนการทางธุรกิจยังสามารถเชื่อมโยงไปตามส่วนงานอื่นๆได้ พิจารณา จะเห็นว่า ในเรื่องของกระบวนการจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้า ก็จะมี เริ่มต้นจากการขายสินค้าจนกระทั่งส่งสินค้าถึงมือลูกค้า โดยภายหลังการขายได้รับคำสั่งจากลูกค้าใบสั่งซื้อก็ถูกสร้างขึ้นและส่งไปยังฝ่ายบัญชีเพื่อชำระเงินค่าสินค้า ระบบก็จะทำการตรวจสอบเครดิตเพื่ออนุมัติวงเงินค่ะเมื่อได้รับอนุมัติจากธนาคารส่วนงานผลิตก็จะดำเนินการผลิตออกคลังเพื่อบรรจุหีบห่อแล้วก็ส่งสินค้าให้แก่ลูกค้า จากนั้นใบเสร็จรับเงินหรือใบกำกับสินค้า Invoice ก็จะถูกสั่งพิมพ์โดยแผนกบัญชี เพื่อให้พนักงานนำส่งไปพร้อมกับสินค้าจนกระทั่งถึงมือลูกค้า ทั้งนี้พนักงานขายจะติดต่อลูกค้าเพื่อแจ้งล่วงหน้าเกี่ยวกับการเตรียมสินค้าไปให้พร้อมกับรับฟังปัญหาลูกค้าผ่านทางโทรศัพท์ กรณีเกิดปัญหาของสินค้ารวมถึงการรับประกันการเคลมสินค้าเป็นต้น เมื่อได้ศึกษาถึงจุดนี้แล้ว คงทราบแล้วว่าระบบสารสนเทศส่งเสริมการทำงานให้กับกระบวนการธุรกิจได้อย่างไร เราสามารถใช้ระบบสารสนเทศเพื่อการทำงานแบบอัตโนมัติในหลาย ๆ ขั้นตอนของกระบวนการธุรกิจ เช่น การตรวจสอบเครดิตของลูกค้า การสั่งพิมพ์ใบกำกับสินค้า การจัดส่งสินค้า การตรวจสอบประวัติการเคลมสินค้า ซึ่งแน่นอนว่าย่อมมีประสิทธิภาพสูงกว่าการทำด้วยมือ อย่างไรก็ตามเทคโนโลยีสารสนเทศทำอะไรได้มากกว่านั้น เทคโนโลยีทันสมัยสามารถเปลี่ยนแปลงการไหลเวียนของสารสนเทศ เพื่อให้ผู้ใช้สามารถเข้าถึงการใช้สารสนเทศร่วมกันได้ ไอทีสามารถรวบรัดขั้นตอนในการดำเนินงานทางธุรกิจสำเร็จได้ภายในจุดเดียว One Stop Service อีกทั้งยังสามารถแปรเปลี่ยนธุรกิจแบบเดิมๆให้ขับเคลื่อนไปเป็นแบบจำลองธุรกิจสมัยใหม่ เช่นการสั่งซื้อสินค้าแบบออนไลน์ ซึ่งล้วนแต่ตั้งอยู่บนพื้นฐานกระบวนการทางธุรกิจ ตามโมเดลธุรกิจสมัยใหม่ทั้งสิ้น และสิ่งเหล่านี้ก็จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้หากปราศจากไอที เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ากระบวนการทางธุรกิจมีฝ่ายผลิตที่จะต้องทำการบรรจุภัณฑ์หีบห่อสินค้าตรวจสอบคุณภาพ จัดทำใบรายการวัตถุดิบ ฝ่ายขายและฝ่ายตลาดก็จะมีการสอบหาลูกค้าแนะนำสินค้าขายสินค้า ฝ่ายบัญชีการเงินก็จะมีการชำระหนี้การจัดทำรายงานทางการเงิน การบริหารบัญชีเงินสด ฝ่ายทรัพยากรมนุษย์ก็จัดหาและว่าจ้างบุคลากร ประเมินประสิทธิภาพการทำงาน วางแผนสวัสดิการและผลประโยชน์